โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวผิดเกมนี่หว่าที่เขาไม่ได้หนังเรื่องมิสซิลี่อ่านแล้วข้างแต่เกมนี้จะทำกูเล่นแล้วข้างอะไรอ่ะโอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม HOMICIPHER คือเกมในคอนเซปต์มันคือเราถูกดึงเข้าไปในโลกวิญญาณแล้วเราก็ต้องไปคุยกับผีซึ่งผีก็ไม่ได้พูดภาษาคนด้วยผีพูดภาษาเฮียอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนผมมันอยากให้ผมเล่นนะผมเลยต้องมาเล่น เริ่มเลยดีกว่า ตอนนี้กูอยู่ที่ไหน อะไรวะเนี่ย อะไร เฮ้ยนั่นใครอะ จูออนเหรอโอ้ยเหี้ยใครวะเนี่ย What the fuck ฮะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย นั่นอะไรอะแล้วฉันอยู่ที่ไหน โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงน้ำหยดหรืออะไรนั้นนะไม่แปลกใจนะคือ น้ำแอร์ห้องผมหยดผมเลยต้องเอาถังมารองไว้ก่อน ฉันต้องหาทางออก นั่นใครอะ โอ้ยเท่ว่ะพี่เบา อย่าบอกนะว่า เจ็บหาย โอ้ เอาภาษาไทยแล้วนะผมไม่รู้เรื่องอะ เปิดเลย โอ้อยู่ไหนเนี่ย นี่ห้องอะไร โอ้ ออกก่อนดีกว่าโอเคมีอันนี้ประตูพังๆ ฉันคิดว่าฉันสามารถเอามันออกได้ ดึงมันออกค่อยแล้วกัน ประตูธรรมดานี่ใคร อะไรเอ่ยทำไมคนที่นี่เขาชื่อไม่ใช่แบบมันเป็นสถานที่ไม่ก็สิ่งของทุกอย่างเลยมันแบบเขาต้องการอะไรฉันต้องการนะ ต้องการอะไรวะ สมัยเขาต้องการอะไรอะ ยิ้มอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยอ๋อ อ้าว อ๋อต้องการหัวใจกู ตอนนี้เจอหนุ่มหล่อกระชากใจครับผมกระชากจริงๆอ่ะ แล้วกูก็แพ้นานกูตายไปผลักเลยอ้าวมันอยู่ไหนเนี่ยที่นี่มันคือที่ไหนเขาว่าเป็นโลกวิญญาณโลกวิญญาณหน้าตาเป็นงี้เหรอไปตรงนู้นหรือเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ดีกว่าฉันรู้สึกเหมือนฉันเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยในนี้นะ อะไรวะ โอ้ มือ มันมีชีวิต มือต้องให้เราดูบางอย่าง โอ้ หัวคน ยิ้มด้วย คุณโดนหั่นไม่รู้เขาน่าจะมาเป็นมิตรกูสวัสดีอะ น่าจะเป็นมิตรนะ ฉันเขาหน้าดูอย่างนี้หน้าดูไม่ดีมีปัญหาเหรอมีปัญหา ต้องใช้สมองอย่างมากแล้วมันก็มากเกินไปสำหรับสมองกูด้วย ฮะ ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ อ๋อใช่เราถูกจริงด้วยคือเขามีปัญหา วันทูต้องการเขาต้องการให้เรา เอาเขาไปด้วยแล้วให้ไปไหนอะ เอาไปไหนอะถ้าเกิดเราตอบโนเขาจะโกรธหรือไม่อะ เอาไปด้วยดีกว่า โอเคเราไม่เอามือเข้าไปด้วยเหรอ ลงไปอะ ถ้ามือเขาชี้ไปงั้นลงไป ลงไป อ่ะอันนี้ไม่รู้ Is he เขาต้องการเขาถามฉัน ว่าให้เขาให้พาเขาไปด้วย มันแปลก แต่ว่าฉันก็เอาเขาขึ้นมาแล้ว ลงไปเลย ไม่รู้ ข้าม คิดไม่ออก เกมนี้ใช้หัวสมองเยอะเกินไปผมพอละ เปิดประตูอ่ะงั้นแปลว่าตรงนี้คือเปิดเหรอเปิด เปิด ประตู เปิดออกดูมีใครอยู่ไหมนะ อะไรวะ แล้วเมื่อกี้กูพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโกโจ โอ้ยแป๊บหนึ่งไมเกรนขึ้นเอ้ยหยิบอาวุธก่อน crowbar มีแฉลงอยู่ เก็ต ถือเลยมันมีเหี้ยอะไรมาฟาดทิ้งซะ มา ควรหาที่ซ่อนก่อนอ่ะหลบตรงนี้ ใครเอ่ยใครอะซาตาโกะไม่ใช่จูออน แล้วมีแฉลงไว้ทำไมถ้าเราเฮ้ยนี่ไงเอ้า โอ๊ย โอ้โหตีซะเลือดออกเลย อือหือ เขาอ้าว เขาไปแล้วอ้าว กูทำอะไรไปเนี่ย กูทำก็กลัวเปล่า อ๋อเขาเศร้าเลย ขอโทษทีแต่ว่าคุณ โอเคไหม คุณ ตีฉันเนี่ย ไม่น่าใช่ แต่เอาไปก่อน ฮ่า If there no problem then I guess that good เอาช่างแม่ง เขาทำอะไร ตรงนู้นไปไหน อู้ อะไรวะ มีเสียงตามหลังฉัน ใครอะคนข้างหลังเหรอ โอ้ย ฉันต้องทำยังไงกับคุณเนี่ย คือใคร อะไรไม่รู้หนึ่ง กูเขียนอะไรไปเนี่ย ไปก่อน ไปดูตรงนู้น ตรงนู้นใครเอ่ย ตรงนู้นมีใครหรือเปล่า บางคนกำลังเดินมาที่นี่ เดินมาตรงนี้ อ๋อย พี่คนนี้อีกแล้ว ท้อก่อน ไม่อยากใช้ความรุนแรงเมื่อกี้เพิ่งตีพี่เข้าไป มีอะไรหรือเปล่า คือ คุณต้องการจะพูดอะไรกับฉัน อะไรวะ เหี้ยอะไรนะ อะไรอะ อะไร มันคือเขาพยายามจะช่วยเราเหรอ ระวัง ไม่รู้ เอาเหี้ย ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เรื่อง ระวังอ่ะ ระวังหรือซ่อนหรืออะไร เสียงสัญญาณ เสียงสัญญาณ หัวใจเต้น โอ้ เฮ้ย พี่เอก ผมเห็นพี่เอกอะใช่ไหม อ๋อ เขาพยายามจะปกป้องฉัน เอาละ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Midnight Snack ของว่างเที่ยงคืน เริ่มเลยดีกว่า <coughs> ฉันว่าฉันควรจะไปหาของในครัวกินหน่อยดีกว่า โอเคงั้นก็คงง่ายดี แล้วก็เหมาะสำหรับเกม เฮ้ย ตี 1:37 ไหนดูนาฬิกาสิ จริงๆก็ควรจะไปนอนได้แล้ว เล่นอะไรอยู่เอ่ย ภาพเป็นพิกเซลมองไม่ชัดเลย อะไรเนี่ย ประตู วิ่งได้ไหม วิ่ง ไม่ได้ อะไรเอ่ย picture ยังไม่ได้ใส่ picture เขายังไม่ได้ใส่รูปเข้าไปในนี้เลย น้ำก็หยุดไม่เลิกเลย ห้องอะไร แทรกตัวเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ ขนมเที่ยงคืน ของวันเที่ยงคืนมีอะไรกินบ้างเอ่ย ประตู don't want อ๋อ อ๋อ นี่ห้องพ่อแม่ ห้องพ่อแม่ นี่ห้องใครเอ่ย ห้องน้องชาย ห้องพี่ ใครสักคนหนึ่ง ก็ยังไม่อยากให้ใครเขาตื่นกัน เราจะออกมาหาของกินตอนคืน ทำเหมือนผมเลย ทำตัวเหมือนผมเลย แอบออกมาหาอะไรกินตอนคืน มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวดูสิ มีขนมปัง2แผ่น อันนี้เหรอ กินได้ไหม ไม่ได้ สงสัยเป็นใส่ยาเบื่อไว้ If we are out of jelly I left some extra in pantry จากแม่ โอเค โอเค แล้วห้องครัวอยู่ไหนเนี่ย ไม่ เมื่อกี้ห้องครัวนี่ แล้วเราต้องทำอะไรเอ่ย อ๋อ นี่ โทส ต้องมีขนมปัง เอ้ย ตู้ปลา ไมโครเวฟ แล้วมีอะไรกินบ้างเอ่ย เราทำอะไรได้บ้าง ขนมปังนี่กินได้ไหม เราทำอะไรขนมปังนี่ได้บ้าง หรือทำอะไรไม่ได้เลย หรือทั้งเกมกูเสียไป 35 33 เมกะไบต์เพื่อเดินไปเดินมาในบ้านเหรอ ปฏิทิน ไม่อยากรอจนถึงวันศุกร์ วันศุกร์มีอะไรอ่ะ โอ้ย โทษ I kinda want toast now แล้วโทษจะไปหาจากไหน ขนมปังก็ เราย่อได้ไหม กด control ย่อไม่ได้ C ย่อไม่ได้ โอเค โอ้ อะไรวะ เสียงอะไร ระแวงแล้วนะ เธอดิ เปิดดิ มันก็เสียงดังเกินไป แล้วก็จะไปหาขนมปังจากไหน ขนมปังก็วางอยู่บนโต๊ะ แต่มันก็ หรือว่าเราต้องไปหาขนมปังที่อื่น อันนี้อะไรเอ่ย โต๊ะ โต๊ะมีขนมปังเปล่า โต๊ะไม่มีขนมปัง ห้องก็โคตรมืดเลย ไปไหนเนี่ย ประตูข้างนอกมั้ง ขนมปังอยู่ไหน ขนมปังก็อยู่บนโต๊ะ แต่ว่าเราทำอะไรขนมปังนั่นไม่ได้เลย เครื่องปิ้งขนมปังก็ใช้การไม่ได้ เพราะเราไม่มีขนมปัง โอ้ย อะไรเนี่ย แบบมันคืออะไรอะ ปิดได้ไหม มันปิดไม่ได้ แล้วอะไรวะเนี่ย คืออะไรขวดแยมเหรอ อ๋อ นี่ อ๋อ อ๋อ นี่ เจลลี่ มันคืออะไร ขวดเยลลี่ ต่างประเทศเขามีขวดเยลลี่กันอย่างนี้เลยเหรอ หึ อ๋อ ตกใจ อันนี้คือเราทาขนมปังอยู่เหรอ อ่าฮะ อ้าย เฮ้ย ใคร ได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้า ใครวะ ไม่ผิดแน่ เผยตัวมา กูมีตาพิฆาตพวกกูซูมได้ อย่ามานะ อย่าโผล่มานะ เลื่อนเลื่อนไปก่อน ฮ่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย เตาแก๊สเอออ๋อเนยถั่ว อ๋อทำแซนด์วิชเนยถั่ว เข้าใจละ แล้วมานั่งทาเนยถั่วอีกกันเนี่ย เอาละประกบกันได้สักที กินได้ยัง เราต้องไปกินในห้องเหรอ หรือกินหน้าทีวี ระหว่างนี้แหละที่เราเดินไป ก็จะมีตุ้มระเบิดตายแน่นอนเอาไม่มี ไม่แต่สงสัยกินที่ห้อง ระหว่างที่เราเดินไปที่ห้องเนี่ย เกมง่ายๆอย่างงี้ เราจะโดนตุ้งแช่ที่ห้องแน่นอน ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ที่ห้อง ไม่มี ตุ้งแช่หน้าคอม แน่นอน เพราะนั่น ใครวะ มาเดี๋ยวเนี่ย มึงใครเนี่ย อ้าว ฮะ คือกูทำขนมเสร็จ จากนั้นก็มีไอ้หน้าขาวที่ไหนไม่รู้มายืนดูกูทำขนม และจากนั้นมันก็มาอยู่ที่ห้องกู และจากนั้นมันก็ทำอะไรกูต่อก็ไม่รู้เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นบางทีไอ้หน้าขาวนั่นอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับกูแล้วก็ได้ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย